สวัสดีนะฮะ เรากลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ กับเกม Blade and Soul นะ เดี๋ยววันนี้ในคลิปนี้เนี่ย เราจะมาพูดถึงสกิลของ Summoner กันนะโดยที่เราจะหยิบมาเฉพาะบางสกิลที่มันน่าสนใจนะ ที่มันมีประเด็นอะไรให้พูดถึงนะฮะก่อนอื่นเลย ให้เราเข้ามาที่ลานฝึกของมูลไม่ต้องเข้าก็ได้ ดูเฉยๆก็ได้เนาะ กดตัว K ขึ้นมานะฮะ สกิลแรกที่อยากจะพูดถึงเนี่ย ก็คือสกิลเลข1นะฮะ สกิลก้านไม้เลื้อยกับรากไม้ยึดแบบที่1กับแบบที่2นะฮะ แบบที่1กับแบบที่2เนี่ย บางคนอาจจะงงว่ามันต่างกันยังไงวะ ต่างกันยังไง แบบแรกเนี่ยนะฮะ เวลาเรากดใช้ไปแล้วเนี่ย มันจะส่งผลแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ ส่งผลแค่ครั้งเดียว ในขณะที่แบบที่2เนี่ย มันจะส่งผลหลายครั้งนะ ส่งผลประมาณ5ครั้งอ่ะ มันจะเหมือนกับว่าเรากดสกิลแรกเนี่ย สกิลแบบแรกเนี่ย5ครั้งนะฮะลองไปดู อันนี้คือแบบแรกก่อนเนาะ เดี๋ยวจะกดนะเลข1นะ สกิลเลข1เห็นไหม โดน damage แค่ครั้งเดียวจบ แล้วก็ติดสถานะก้านไม้เลื้อยเป็นเวลา4วินาที เห็นไหม เอาใหม่นะฮะ นี่นะ โดน damage แค่ครั้งเดียวแล้วมีตรงนี้นะฮะ โดนสถานะก้านไม้เลื้อยกะลดความเร็วลง 40% นะฮะ อันนี้คือแบบแรกนะ แบบที่2ล่ะ แบบที่2เป็นยังไง แบบที่2นะฮะ จะเป็นอย่างนี้ แบบที่2เนี่ยมันจะเสมือนกับว่าเรากดแบบแรกเนี่ย5ครั้งนะเดี๋ยวไปดู1เห็นไหม2 3เห็นไหม4 5เห็นปะมันจะโดน damage 5ครั้งนะ มันเหมือนกับว่าเรากดแบบแรก5ครั้งเลยอะนะฮะ แต่ว่าแบบที่2เนี่ย มันมีข้อเสียก็คือว่าอะไร 1มัน cooldown ตั้ง45วินาที2มันไม่สามารถ reset cooldown ได้ไม่เหมือนแบบแรก แบบแรกเนี่ยโดน damage ครั้งเดียวก็จริงนะ ตรึงศัตรูไว้กับที่ได้น้อยกว่าก็จริง แต่ว่า cooldown ของเขาก็จะน้อยกว่าด้วย cooldown แค่24วินาทีเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็สามารถ reset cooldown ได้ด้วยนะฮะ โดยการกดใช้อะไรแดนดิไลออน ถ้าเรากดใช้แดนดิไลออนแล้วศัตรูโจมตีเราเนี่ย เราจะล่องหนใช่ไหมนั่นแหละ แล้วมันก็จะ reset cooldown ไปหรือทำให้เราเนี่ยสามารถกดใช้สกิลนี้ได้อีกครั้งหนึ่งทันทีนะฮะ หรือถ้าเราใช้สกิลนี้ใส่ศัตรูที่โดนสถานะเนี่ย ล้มน็อกดาวน์โดนจับอะไรอย่างเงี้ย cooldown จาก 24 วินาทีจะลดเหลือแค่ 12 วินาทีเท่านั้น อันนี้มันคือความแตกต่างกันของ2สกิลนี้ นะฮะ แล้วถามว่าเราจะใช้สกิลไหนดีล่ะ แบบแรกเนี่ยนะ เอาไว้ใช้กับสกิลที่ไปเป็นปาร์ตี้เราไปกับคนอื่นอะไรเงี้ย เพราะว่าอะไรเราไปเป็นปาร์ตี้เนี่ย damage รวมมันเยอะอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเราตีมอนแป๊บเดียว monster ก็ตายแล้วนะ เราจึงไม่จำเป็นที่จะต้องเอาแบบที่2ไปตรึงให้มันอยู่กับที่นานๆนึกออกปะเช่นเราใช้สกิลแรกเนี่ยตรึงไว้แค่ สัก3วิอ่ะ ถ้าช่วยๆกันตีแป๊บเดียวมอนมันก็ตายแล้วนะ เอาแบบที่2ไปมันก็เปลืองเวลาเปล่าๆเนาะ ใช้ไปแล้วก็มันใช้ได้ไม่เต็มที่ แล้ว cooldown มันก็เยอะด้วยนะฮะ หรือแบบแรกเนี่ยก็ให้เอาไว้ใช้กับพวก monster ธรรมดา พวกแบบ อย่างที่บอกที่ฆ่าได้ง่ายๆอย่างเงี้ยแป๊บเดียวตายอย่างเงี้ยนะฮะ ส่วนแบบที่2เนี่ยให้เราเอาไว้ใช้แบบในยามที่เราแบบว่าไปโซโล่อะ ไปโซโล่คนเดียวแล้วแบบ monster มันเยอะอะเราจึงต้องการ ให้รากไม้เนี่ยมันยึดให้ monster อยู่กับที่ไว้นานๆอะเราก็ใช้แบบที่2นะฮะ หรือว่าใช้กับบอสที่มีความรวดเร็วอย่างเช่นมูชินชั้น15อะไรเงี้ยบอสตัวนั้นเนี่ยคุณลุงขี้เมาเนี่ยเขาจะ รวดเร็วมากๆถ้าเกิดเราไม่ตึงเขาไว้อยู่กับที่เนี่ยเขาอาจจะพุ่งมาโจมตีเราได้นะฮะเราก็เอาแบบที่2ไปสู้กับเขานะ นี่ก็เป็น ความแตกต่างของ2 skill นี้นะฮะ ก็ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้ แบบที่1มากกว่าเพราะอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันไม่มีความจำเป็นถ้าเราไปกับปาร์ตี้เราไม่จำเป็นต้องใช้แบบที่2เนาะ skill ต่อไปที่อยากจะพูดถึงนะฮะได้แก่ skill ยิงผึ้งแบบที่3นะฮะเนื่องจากว่าตรงคำอธิบาย skill ตรงนี้เขาเขียนผิดนะฮะก็เลยต้องขอพูดสักหน่อยนะฮะเขาเขียนไว้ว่าจะฟื้นฟู soul 2เมื่อใช้ skill นี้แก่ศัตรูที่ติดสถานะก้านไม้เลื้อยนะก็คือว่าถ้าเรายิงผึ้งใส่ศัตรูที่ติดสถานะก้านไม้เลื้อยเนี่ยมันจะฟื้นฟู soul ให้เรา2แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ก้านไม้เลื้อยนะฮะจริงๆแล้วมันต้องเป็นพิษไม้เลื้อยนะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูนะโดยเราจะใช้ skill นี้นะใช้ skill นี้ใส่ศัตรูก่อนเพราะว่า skill นี้เนี่ยจะทำให้ศัตรูติดสถานะก้านไม้เลื้อยนะแล้วเราจะลองมายิงผึ้งแบบที่3ใส่ศัตรูดูนะว่ามันจะฟื้นฟู soul หรือไม่นะฮะ กดปุ๊บตอนนี้ติดสถานะก้านไม้เลื้อยแล้วนะฮะเราก็ยิงคลิกขวาไป เห็นไหม soul ไม่ฟื้นนะ soul หมดเกลี้ยงเลยนะ ไม่ฟื้นเลยนะหมดเลยนะฮะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ก้านไม้เลื้อยเนี่ยไม่ได้ทำให้ skill นี้ฟื้นฟู soul ให้กับเรานะฮะจริงๆแล้วมันต้องเป็นพิษไม้เลื้อยนะ ซึ่งได้แก่ skill นี้ skill นี้เนี่ยแบบที่3เนี่ยจะทำให้ศัตรูติดสถานะพิษไม้เลื้อยกับ skill อะไร นี่ skill คำสาปบุปผาก็ทำให้ศัตรูติดสถานะพิษไม้เลื้อยเช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่า ถ้าเรายิงผึ้งแบบที่3ใส่ศัตรูที่ติดสถานะพิษไม้เลื้อยเนี่ยจะฟื้นฟู soul 2หรือเปล่า ซึ่งมันฟื้นฟู soul 2นะเพราะว่าลองมาแล้ว เดี๋ยวดู ติดสถานะพิษไม้เลื้อยแล้วนะฮะเห็นไหมตรงนี้ พิษไม้เลื้อยนะ คลิกขวายิง เห็นปะ soul ฟื้น2ตลอดเลยเห็นนะ เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย skill ยิงผึ้งแบบที่3เนี่ย ต้องแก้จากก้านไม้เลื้อยเป็น พิษไม้เลื้อยนะตรงนี้คาดการว่าทางทีมงานเขาคงจะ แปลผิดหรือเขียนผิดอะไรสักอย่างนะฮะ skill ต่อไปเลยนะฮะ skill ต่อมา skill ต่อมาที่อยากจะพูดเนี่ยได้แก่ skill ละอองดอกไม้นะละอองดอกไม้ ละอองดอกไม้เนี่ยมันดียังไงนะฮะ อย่างแรกเลยคุณสมบัติของมันอย่างแรกคือเพิ่มเลือด 10% นะโดยการเพิ่มทีละ 2% จนครบ 10% นะฮะลองมาดูกันจริงหรือไม่ เดี๋ยวขอทำให้ตัวเองเลือดลดก่อน ตอนนี้เลือดเราก็ลดเหลือ 81% แล้วนะฮะ เราจะกด skill เลข3กดละ บวกไปละ 2% บวกอีก 2% เห็นปะ บวกอีก 2% บวกอีก 2% บวกอีก 2% ตอนนี้ครบแล้ว เห็นไหมมันก็หยุด เนี่ย เพิ่มทีละ 2% จนครบ 10% อันนี้คุณสมบัติแรกของมันนะฮะ คุณสมบัติถัดมานะฮะเขาบอกว่าป้องกันสถานะผิดปกติและ damage จากการ ยิงจากการโจมตีระยะไกลนะฮะ นอกจากจะป้องกันแล้วเนี่ยมันยังเพิ่มเลือดให้อีกด้วยนะ เพิ่มเลือดอันนี้ไม่รวมกับอันที่เราบอกไปอันแรกนะที่ว่าเพิ่มเลือดทีละ 2% จนครบ 10อ่ะ นั่นหมายความว่าอันเนี้ยมันแยกกันออกมานะฮะ ถ้าศัตรูยิ่งยิงเรามากเท่าไหร่อ่ะเลือดเราก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆทีละ 2% ทีละ 2% อ่ะ ยิ่งยิงมากเลือดเราก็จะเพิ่มมากนั่นเองนะฮะ อันนี้คือคุณสมบัติของเขานะครับ มันเหมือน skill heal เลยนะ อย่างกับว่าเป็น skill heal เลยทีเดียวนะฮะ คุณสมบัติถัดมาก็คือว่าทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถบล็อกและหลบหลีก auto ได้ ยังไงหลบหลีก auto ก็คือตรงเนี้ย ตรงนี้นะเห็นปะค่าบล็อกกับค่าหลบหลีกตรงเนี้ย มันจะไม่แสดงผลนั่นเองนะ ถ้าศัตรูโดนหมอกเนี้ยค่าบล็อกกับค่าหลบหลีกตรงนี้มันจะไม่แสดงผล แต่ศัตรูจะยังสามารถใช้ skill บล็อกและหลบหลีกได้อยู่นะ แต่ว่าหลบหลีก auto กับบล็อก auto จะไม่แสดงผลตรงนี้นะฮะ นี่คือคุณสมบัติของเขา นะ แล้วก็ถัดมาก็คือ ใช้คุ้มครองเพื่อนที่กำลังฟื้นฟู soul ได้นะ คือยังไง ก็คือว่าเวลาเพื่อนเราตายแล้วกดเลขหนึ่งอ่ะ ที่แบบว่าตายแล้วเขาเรียกว่าอะไรกดเลขหนึ่งที่กำลังฟื้นฟู soul อ่ะนั่นแหละ ถ้าเราไปกดหมอกสีชมพูให้เพื่อนเนี่ย เพื่อนก็จะไม่โดน damage จากการยิงระยะไกลอีกเช่นกันนะ อันนี้ก็เป็น skill ละอองดอกไม้นะฮะ skill อันนี้นะ skill ถัดมานะฮะที่อยากจะพูดถึงเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง skill นี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเอาไปพูดตอนท้ายเอาไปพูดตอนท้ายดีกว่า skill ถัดมาที่ต้องพูดถึงหน่อยนะฮะ เพราะว่าเห็นคนเขาจะงงๆกันเยอะก็คือ skill นี้นั่นเอง พุ่งชน พุ่งชนเนี่ย มันแบ่งอย่างนี้ฮะ จริงๆแล้วมันมี2 skill อันเนี้ย มันมีแบบ skill หลักและ skill รอง ขอแบ่งอย่างนี้ก่อน มันมี2แบบ แบบหลักและแบบรอง แบบหลักเนี่ยก็คือว่าถ้า ใช้โจมตีใส่ศัตรูเนี่ยแมวเราจะทำ damage 5 ครั้งนะฮะ และมันจะทำให้ศัตรูติด stun ด้วย โดยที่ว่าแมวตัวนี้ต้องโจมตีโดนศัตรูติดต่อกัน2ครั้ง ศัตรูถึงจะ stun นะฮะ อันนี้คือ skill หลักนะ ส่วน skill รองคืออะไร skill รองก็คือ skill ที่มันเป็นสีแดงๆขึ้นมา เนี่ยแป๊บนึงอ่ะ เนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยเห็นปะมันเป็นสีแดงๆ อันนี้คือ skill รองก็คือว่าสั่งให้แมวโจมตีเฉยๆ เห็นปะโจมตีแค่ทีเดียวเนี่ย ไม่ได้โจมตี5ครั้งโจมตีแค่ทีเดียว แล้วก็ศัตรูก็จะไม่ติด stun ด้วยนะฮะ ซึ่งไอ้ skill รองอันนี้มันจะโผล่ขึ้นมาให้เราใช้ ก็ต่อเมื่อ skill หลักมัน cooldown อยู่นะฮะ skill หลักมัน cooldown อยู่เห็นปะ skill หลักมัน cooldown ตั้ง 45 วินั่นเองนะ แล้วมีคนจะสงสัยว่ามันทำให้ศัตรู stun ยังไงมันไม่เห็นจะ stun เลยนะฮะเขาบอกว่าถ้าโจมตีถูกเป้าหมายต่อเนื่อง2ครั้งนะฮะศัตรูจะ stun 2 วิ ที่มันไม่ stun เพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไปกดย้ำๆคือพอกดสีฟ้าฟ้าเสร็จอะพอกดสกิลหลักเสร็จอะมันก็จะมีสกิลรองโผล่ขึ้นมาให้กดถูกไหมคุณก็ไปกดสกิลรองทันทีเลยไงมันถึงไม่ stun เพราะว่าตอนนั้นอะสกิลหลักมันกำลังทำงานอยู่พอเราไปกดสกิลรองทับเข้าไปเนี่ยมันก็เลยยกเลิกสกิลหลักมันก็เลย โจมตีไม่ครบมันก็เลยไม่ stun นั่นเองอะเข้าใจใช่ไหมเนี่ยกดสกิลหลักปุ๊บสกิลหลักมาแล้วนะฮะกดสกิลหลักปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีสกิลรองมาให้กดแล้วเราไปกดย้ำๆอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นการ ทับสกิลหลัก แมวมันก็เลยยกเลิกสกิลหลักแล้วก็ไปโจมตีสกิลรองแทนทำให้ศัตรูไม่ stun นะฮะ สำหรับการ stun บอสเนี่ย stun บอสเนี่ยมันมีบอสมันต้องขัด2หลอดถูกปะถ้าจะทำให้เราถ้าเราจะขัดบอสเนี่ยเราต้องขัด2หลอดนะฮะแล้วสกิลนี้เนี่ยเขาบอกว่าโจมตีติดต่อกัน2ครั้งจะทำให้ ศัตรู stun สำหรับบอสเนี่ยมันต้องโจมตีติดต่อกัน4ครั้งเลยนะ นึกออกปะ เพราะว่าโจมตี2ครั้งเสร็จมันก็จะขัดได้1หลอดโจมตีเพิ่มอีก2ครั้งก็จะขัดอีก1หลอดทีนี้บอสมันก็จะถึงจะ stun ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะให้บอส stun น่ะเราต้องกด tab ครั้งเดียวแล้วปล่อย นะกด tab ครั้งเดียวแล้วปล่อยอย่าไปกดย้ำๆแล้วเราก็กดโจมตีสกิลอื่นไปนะฮะบอสเขาก็จะ stun ของเขาเองนะ โอเคเนาะสำหรับสกิลนี้ก็มีเท่านี้นะฮะจะได้ต่อไปนี้ว่าเราจะ stun บอสเราก็ไม่ต้องกดย้ำๆกันแล้วนะฮะสกิลต่อมานะฮะสกิลต่อมา ได้แก่สกิล E สกิล E อันนี้นะฮะสกิล E อันนี้เคยอธิบายไปแล้วนะฮะในคลิปโซโล่เยตินะถ้าใครยังไม่ดูเนี่ยอยากให้ไปดูจริงๆเพราะคลิปนั้นเนี่ยอธิบายไว้ค่อนข้างดีนะฮะก็ สกิลนี้เนี่ยก็แบ่งเป็นแบบสกิลหลักและสกิลรองอีกเช่นเดียวกันนะฮะ สกิลหลักเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติตามที่เขาเขียนตามนี้มาเลยนะ ต้านทานสถานะผิดปกติและ damage นะฮะ ขัดขวางสกิลป้องกันเป็นเวลา8วิขัดขวางสกิลเข้าใกล้เป็นเวลา8วินะสามารถ reset cooldown สกิลพยักหมอบได้นะฮะ ประมาณนี้นี่คือสกิลหลักเนี่ยคือจะมีคุณสมบัติอย่างนี้ทั้งหมดและสกิลหลักเนี่ยจะมี cooldown 30 วินาที ในระหว่าง 30 วินาทีที่สกิลหลัก cooldown เนี่ยเราจะสามารถใช้สกิลรองได้ตลอด นี่นะฮะ กด E เห็นปะกดปุ๊บสกิลหลักมันจะมี cooldown 30 วิแต่ว่าในระหว่าง 30 วิเนี่ยเราจะสามารถใช้สกิลรองได้อยู่แล้วก็กดไปนี่คือสกิลรองสกิลรองคืออะไรสกิลรองก็แค่ว่าเรียกแมวให้กลับมาหาเราเฉยๆ ไม่ส่งผลอื่นๆอะไรใดๆทั้งสิ้นนะสกิลรองอันนี้คือสกิลรองเห็นปะ มันจะไม่ส่งผลต้านทานสถานะ damage สถานะผิดปกติไม่ส่งผลใดๆทั้งสิ้นนะฮะมันแค่เรียกแมวกลับมาหาเราเฉยๆบางคนก็อาจจะงงว่าอ้าวแล้ว มันดียังไงล่ะสกิลนี้อย่างที่บอก ต้องไปดูคลิปโซโล่เยติถึงจะเห็นภาพว่าสกิลนี้มันใช้ประโยชน์ได้ยังไงนะ ก็ลองไปดูกันใครยังไม่ได้ไปดูก็ฝากด้วยนะฝากด้วยจะได้เห็นภาพนะฮะว่าสกิลนี้มันดียังไง สกิลต่อไปนะฮะที่อยากจะพูดถึงนะที่เราต้องพูดถึงเลยไปไหนละกระดาษปลิวไปหมดละ สกิล Headbutt Headbutt นะฮะ Headbutt อันนี้นั่นเอง Headbutt เนี่ยมันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อแมวจับศัตรูอยู่ ไม่ต้องไปสนใจที่เขาเขียนว่าอะไรเนี่ยเพิร์สศัตรูคู่หูอะไรเนี่ยอ่านไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ ให้เข้าใจว่าเราจะใช้สกิล Headbutt ได้ก็ต่อเมื่อเราใช้สกิลเนี้ยกดศัตรูไว้อยู่ แมวเราใช้สกิลนี้จับศัตรูไว้อยู่เราถึงจะใช้ Headbutt ได้นะฮะ แล้ว Headbutt มันมีคุณสมบัติอย่างไร ตามที่เขาเขียนเลยเขาบอกว่าจะทำให้ศัตรูที่โดน Headbutt เนี่ยหมดสติเป็นเวลา30วินาที คือใน30วินาทีเนี้ยศัตรูจะนอนนิ่งๆไม่ทำอะไรใดๆทั้งสิ้น นะฮะบางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวก็เคยใช้ไปแล้วนี่เคยกดใช้นะทำไมศัตรูมันยังไม่เห็นจะนอนนิ่งๆเลยล่ะ มันมีเงื่อนไขคือในระหว่างที่ศัตรูนอนนิ่งๆเนี่ยถ้าเราไปโจมตีศัตรูเนี่ยมันจะยกเลิก หมดสตินี้ทันทีนะเขาก็จะลุกขึ้นมาโจมตีเราได้ทันทีเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ศัตรูนอนนิ่งๆ30วิเนี่ย เราอย่าไปโจมตีศัตรู สกิลนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ตอนที่เราต้องการจะตั้งหลักตั้งตัวอะไรเงี้ยหรือว่าสกิลเรามัน cooldown หมดทุกสกิลเลย soul ก็หมดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้เราใช้สกิลนี้แล้วเรารอจังหวะโจมตีอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็เป็นการใช้สกิลนี้เนาะ แล้วก็สกิลอะไรอีกว่า ยิงผึ้งทรงพลัง ยิงผึ้งทรงพลัง อันนี้ก็มีคนสงสัยเช่นกันเนี่ยเห็นไหมว่ามันมีสีขึ้นมาแล้วอะสกิลเนี้ยมันใช้ได้ตอนเลเวล45ซึ่งตอนนี้ทุกคนน่าจะเลเวล45กันหมดแล้วเลเวล45กันเยอะแล้วถูกปะแต่ว่าทำไมสกิลนี้ยังใช้ไม่ได้เพราะว่ามันมีเงื่อนไขในการใช้ก็คือว่า เห็นปะเขาบอกว่าใช้ได้ขณะที่เผาผลาญวิญญาณภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า soul burn นะฮะ soul burn ซึ่งสถานะ soul burn เนี่ยเราจะได้มาจาก คลาส Warlock ต้องให้ Warlock เนี่ยเป็นคนใช้ทำให้เราติดสถานะ soul burn เราถึงจะใช้ได้นะสกิลเนี้ยแต่ด้วยความที่patch นี้มันยังไม่มี Warlock ไงสกิลนี้มันก็เลยใช้ไม่ได้นะตอนนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะ ทีนี้เนี่ย เรามาพูดถึง สกิลของธาตุดินกันบ้าง เราพูดไปครบแล้วสกิล ไม่ใช่เมื่อกี้มันเป็นรวมๆทั้งดินและลมรวมกันนะเมื่อกี้มันคุณสมบัติเหมือนกันที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้ ทีนี้เนี่ยเราจะมาเจาะสกิลเฉพาะธาตุกันบ้างเฉพาะตัวกันบ้างละ สกิลแรกนะฮะของธาตุลมก่อนละกันธาตุลมสกิลแรก หมอกสีฟ้าอย่างที่บอก หมอกสีฟ้าเนี่ย เป็นสกิลโจมตีไม่ใช่สกิลป้องกันสีชมพูกับสีฟ้ามันต่างกันไงสีชมพูเนี่ยมันออกไปในแนวสกิลป้องกันอะสกิลตั้งรับส่วนสกิลสีฟ้าเนี่ยจะเป็นสกิลรุกนะฮะสกิลโจมตี โดยที่ สกิลนี้จะทำ damage นะฮะประมาณ 10,000 ตามที่เขาเขียนอันนี้นะของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะเพราะว่าพลังโจมตีแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเป็นเวลา10วินาที ก็คือว่าเขาจะโจมตีเนี่ยในเวลา10วินาทีนี้เขาจะโจมตี5ครั้งจนครบ โจมตี5ครั้งเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวเราจะกดหมอกสีฟ้านะ1ละ2 3 4 5เมื่อกี้เห็นไหมพอดีว่าเมื่อกี้มันครั้งที่2ครั้งที่3มันไม่ติด critical นะมันก็เลยจะเห็นยากนิดนึงแต่ว่าเนี่ยอย่างที่บอกใน10วินาทีเนี่ยเขาจะโจมตี5ครั้งจนครบ damage มันครบ 10,000 ตามที่เขาเขียนไว้นะฮะประเด็นก็คือว่าพอเราใช้ skill นี้นะ ตัวเราเนี่ยจะได้สถานะเสริมแกร่งยิงผึ้งตรงนี้ภาษาอังกฤษเขาคือ Rumble Bee Enchantment นะฮะ สถานะเสริมแกร่งยิงผึ้งเนี่ยดียังไงคืออย่างนี้มันจะทำให้เรายิงผึ้งท่าแรกอันนี้นะยิงผึ้งท่าแรกได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องร่ายเป็นเวลา3วินาทีปกติยิงผึ้งท่าแรกเนี่ยถ้าเราจะใช้เนี่ยมันต้องร่าย 2.5 วิถูกป่ะแต่ที่ผ่านมาที่เราใช้ได้ที่โดยไม่ต้องร่ายเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราใช้ skill กุหลาบอันแรก เนี่ยเพราะว่าเราใช้ skill กุหลาบอันแรกยิงผึ้งอันนี้ก็เลยไม่ต้องร่ายแต่ถ้าเราใช้โปรยละอองสีฟ้า จะทำให้เราใช้ยิงผึ้งโดยที่ไม่ต้องร่ายโดยที่ไม่ต้องใช้ skill กุหลาบด้วยนะ เป็นเวลา3วินาทีและนอกจากที่มันจะยิงได้รัวๆโดยไม่ต้องร่ายเป็นเวลา3วิแล้วเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้น 500% damage เพิ่มขึ้นเยอะเลย 500% นะฮะเป็นเวลา3วิอีกเช่นเดียวกัน ลองไปดูซิว่ามันแรงมากเท่าไหร่ อันนี้ยิงผึ้งธรรมดาให้ดูก่อนให้ดู damage ยิงผึ้งธรรมดาก่อน 6,000 6,100 นะฮะติด critical จะ 6,100แล้วเราลองไปดูว่าถ้าเราใช้โปรยละอองสีฟ้าไปก่อน จะทำให้เราติดสถานะเนี่ยเสริมแกร่งยิงผึ้งอย่างที่บอกเนี่ย damage มันจะแรงขึ้นขนาดไหน อ๋อ 12,000 เห็นปะ 12,000 และใน3วินาทีเมื่อกี้นะที่เขาบอกว่ายิงได้รัวๆ3วินาทีเราจะยิงได้ประมาณ 6-7 ครั้ง เราจะยิงได้รัวๆประมาณ 6-7 ครั้งเลยเพราะฉะนั้น skill นี้เนี่ยถ้าเราใช้ไปแล้วเราอยากใช้ให้คุ้มเนี่ยอย่าลืมกดคลิกขวายิงผึ้งรัวๆต้องให้แน่ใจด้วยนะว่าตัวเรามี soul อันนี้เนี่ยใช้ได้โดยไม่ต้องร่ายยิงผึ้งได้โดยไม่ต้องร่ายแต่ถึงยังไงมันก็ต้องใช้ soul อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นตัวเราต้องมี soul ด้วยนะเราถึงจะยิงได้ใช้ได้นะฮะ แล้วถ้าเป็นของธาตุดินล่ะที่เราไปดูเปรียบเทียบกัน skill สีฟ้าเนี่ยนะหมอกสีฟ้าเนี่ยของธาตุลมกับธาตุดินจะไม่เหมือนกันเว้ย ไปดูสีฟ้าของธาตุดินกันมั้ง skill สีฟ้าของธาตุดินนะฮะเขาบอกว่า ถ้าใช้แล้วเนี่ย จะได้รับสถานะสังเคราะห์แสง2 stack ทุกครั้งที่โดนโจมตีโดนนะฮะ skill สีฟ้าอย่างที่บอกเมื่อกี้ที่ทำให้ดูไปแล้ว มันจะโจมตีศัตรูภายใน10วิจะโจมตีศัตรู5ครั้งถูกปะ เขาบอกว่าเนี่ยทุกครั้งที่โจมตีโดนเนี่ยจะได้สังเคราะห์แสง2 stack นะสังเคราะห์แสงคืออะไรสังเคราะห์แสงเป็นสิ่งที่ summoner ต้องรู้นะสถานะสังเคราะห์แสงเนี่ยตรงเนี้ย อันนี้เขาเขียนอธิบายผิดนะฮะต้องเขียนว่าเปลี่ยนเป็น เขียนใหม่ไปเลยว่าเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยคำอธิบายเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยว่า เมื่อสะสมสถานะสังเคราะห์แสงครบ5 stack จะทำให้ได้รับสถานะ ห่ากระสุนปืนใหญ่อันนี้ นะเอาใหม่นะเมื่อสะสมสถานะสังเคราะห์แสงครบ5 stack จะทำให้ได้รับสถานะห่ากระสุนปืนใหญ่ คืออย่างนี้ อันนี้เขาเขียนงงมาก <laughs> นะเขียนงงมากอันเลยนะ เราไปดูกันดีกว่า เขาบอกว่าเพิ่มขึ้นอะไรนะทีละ2 stack ถูกไหมเราไปดูนะ1ละเห็นป่ะเนี่ยในเพิ่มละ2 3มันก็ได้รับ overflow Overflow ก็คือห่ากระสุนปืนใหญ่นะอันนี้ภาษาอังกฤษเขาเรียก overflow ขออนุญาตเรียก overflow แล้วกัน overflow มันดีอย่างไร overflow มันดีอย่างไร overflow คือสถานะที่ทำให้เราสามารถยิงทานตะวันได้เร็วขึ้น และแรงขึ้นด้วยนะ สถานะ overflow ลองดู เดี๋ยวดูนะอันนี้คือยิงทานตะวันเดี๋ยวให้ดูยิงทานตะวันธรรมดาก่อน ยิงธรรมดา 5,800 critical 5,800อันนี้ยิงธรรมดาความเร็วจะประมาณเท่านี้ เดี๋ยวนะเอาใหม่เอาใหม่ เอางี้เราเข้าไปในลานฝึกฮงมุนกันดีกว่า ตรงนี้มันโซมันจะหมด เข้าไปในลานฝึกฮงมุนกัน ตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในลานฝึกฮงมุนแล้วนะฮะอย่างที่บอกเราจะมาทดสอบ skill ทานตะวันการสถานะ Overflow ของทานตะวันนะขออนุญาตเรียกว่า Overflow แล้วกัน เนี่ยสถานะเนี้ยห่ากระสุนปืนใหญ่เนี่ยขออนุญาตเรียกว่า Overflow แล้วกัน เดี๋ยวให้ดูทานตะวันแบบธรรมดาก่อนนะฮะคลิกขวาธรรมดาว่า damage เท่าไหร่และความเร็วเท่าไหร่นะ damage ประมาณนี้ 5,900 6,200 ประมาณนี้ประมาณ 6,000 นะ ความเร็วก็จะประมาณนี้ โอเคไหมความเร็วก็จะประมาณนี้ พอตัวเราได้สถานะ Overflow เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูพอถ้าเราได้สถานะ Overflow ตรงเนี้ยมันจะยิงเร็วและแรงขึ้นเท่าไหร่นะ เราก็ใส่เลยกดหมอกสีฟ้าใส่1ละ2 3ครบแล้วครบ stack 5 stack แล้วยิง เห็นปะ damage แรงขึ้น 8,000 เนี่ยแล้วก็ยิงได้รัวขึ้นตั้งเยอะนะฮะเอาใหม่ให้ดูอีกหนึ่งก็ได้ โจมตีครั้งหนึ่งจะได้2 stack นะตรงนี้จะได้สังเคราะห์แสง2 stack พอครบ5 stack ก็ได้ overflow เห็นปะทีละ 8,000 8,000 ยิงได้รัวขึ้นตั้งเยอะ ยิงได้เร็วขึ้นตั้งเยอะด้วยนะอันนี้คือสถานะ overflow นะฮะก็คือว่า ทำให้เรายิงทานตะวันได้เร็วขึ้นและแรงขึ้นนั่นเองส่วนสังเคราะห์แสง ไม่ได้เพิ่มสถานะอะไรเลยไม่ได้เพิ่มความแรงไม่ได้เพิ่มความเร็วแต่ว่าถ้าเราเก็บสังเคราะห์แสงครบ5 stack เนี่ยจะทำให้เราได้รับสถานะ overflow ตรงนี้นะฮะโอเคเนาะ ยังไม่หมดมันมีอีก นะฮะมีอีก แดนดิไลออนนะฮะแดนดิไลออน แดนดิไลออนเนี่ยถ้าเราใช้สำเร็จเนี่ยจะทำให้เราได้รับสถานะ Overflow เช่นเดียวกันนะอันนี้ก็ต้องแก้ด้วยนะเขาบอกว่าเมื่อสำเร็จจะทำให้เราได้รับสถานะสังเคราะห์แสงเป็นเวลา3วินาทีเขียนผิดนะฮะต้องเขียนว่าเมื่อสำเร็จจะทำให้เราได้รับสถานะห่ากระสุนปืนใหญ่เป็นเวลา3วินาทีหรือ Overflow 3วินาทีนั่นเองนะอันนี้เขาเขียนผิดอีกแล้วนะฮะ เราลองไปดูกันจริงหรือไม่ เราต้องทดสอบ ตัวไหนดี มันมีอันหนึ่งอ่ะอันนี้ เดี๋ยวเราจะใช้แดนดิไลออนกับตัวนี้นะแล้วเราจะดูนะว่าเราจะได้รับสถานะ Overflow จริงหรือเปล่า เห็นปะได้เห็นปะยิงได้รัวๆเลยเนี่ย ยิงได้รัวๆเลยทีละ 8,000 เมื่อกี้เห็นไหมที่ขึ้น นะ มาละ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้แดนดิไลออนเนี่ย3วินาทีเนี่ยเราอย่าลืมยิงรัวๆจะได้คุ้มนะจะได้คุ้มนะฮะ มีอะไรอีกว่า มีอีกอย่างหนึ่ง สกิลดอกทานตะวันเนี่ยจริงๆแล้วมันมีสกิลซ่อนอยู่อีกอันหนึ่ง ซึ่งเขาไม่ได้เขียนอะไรไว้ตรงนี้เลยมันไม่สามารถหาอ่านได้จากตรงนี้เลยนะฮะ มันก็คือสกิล Super Sunflower นะฮะ Super Sunflower คืออะไร สกิล Super Sunflower เนี่ย มันจะทำให้ยิงดอกทานตะวันได้แรงขึ้นแค่นั้นเองนะฮะแล้วถามว่าสกิล Super Sunflower เนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาให้ใช้ได้ยังไงเอ่ย มันคือสกิลคลิกขวาเหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันจะโผล่มาตอนไหน มันจะโผล่มาตอนที่ นี่เนี่ยเห็นปะสกิลทานตะวันธรรมดาดูไอคอนนะ สกิลทานตะวันธรรมดามันจะเป็นรูปทานตะวัน3ดอกแต่ถ้าเป็นสกิล Super Sunflower เนี่ยมันจะมีรูปทานตะวันแค่ดอกเดียวเนี่ยเห็นไหม มันยังขึ้นต่างกันเลยตรงนี้เห็นปะมันยังขึ้นต่างกันเลยนะ แล้วถามว่าเราจะใช้ Super Sunflower ได้ยังไง มันต้องเข้าเงื่อนไขดังต่อไปนี้อย่างแรกนะฮะ เราต้องยิงดอกทานตะวันธรรมดาเนี่ยใส่ศัตรูที่โดนสกิล คำสาปบุปผา เนี่ย พอเรากดคำสาปบุปผาใส่ศัตรูปุ๊บให้เรายิงดอกทานตะวันแบบธรรมดาคลิกขวาเนี่ยไปทีนึงก่อนแล้วเราจะได้ Super Sunflower มาใช้นะฮะ เดี๋ยวดูนะกด F ละ คลิกขวาเห็นไหมไอคอนเปลี่ยนเป็น Super Sunflower แล้วก็ยิง สกิลมันก็จะแรงขึ้นนะฮะ อย่างที่บอกว่า Super Sunflower จะยิงได้แรงขึ้น มันจะสลับกันไปเหมือนไอคอนตรงนี้เลยนะฮะมันจะสลับกันไปเหมือนไอคอนตรงนี้เลยเอาใหม่ กดปุ๊บยิงธรรมดาไปก่อนจะทำให้เราได้ใช้ Super Sunflower เห็นปะ ยิงธรรมดาแล้วก็ Super Sunflower อีกทีหนึ่ง มันจะสลับกันไปอย่างนี้นะฮะก็คือว่าไอ้ Super Sunflower เนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาก็แต่เมื่อเรายิง ดอกทานตะวันธรรมดาไปทีนึงมันถึงจะโผล่ขึ้นมานะฮะโดยที่มีเงื่อนไขว่าเราต้องยิงใส่ศัตรูที่โดนสกิลแหละ คำสาปบุปผาอันดับแรกศัตรูต้องโดนสกิลคำสาปบุปผา2นะฮะ2โดนสกิลหนามเกาลัด คืออันนี้ ถ้าเรายิง สกิลทานตะวันธรรมดาใส่ศัตรูที่โดนสกิลหนามเกาลัดอยู่จะทำให้เราได้ยิงSuper Sunflower นะฮะ3คือ ศัตรูที่โดนแมวจับอยู่เดี๋ยวจะให้แมวจับศัตรูให้ดู ถ้าเรายิงทานตะวันธรรมดาใส่ศัตรูที่โดนแมวจับเนี่ยก็จะทำให้เราได้รับสกิล Super Sunflower เช่นเดียวกันนะฮะ จับแล้วยิงเห็นป่ะสกิลเปลี่ยนเป็น Super Sunflower จะยิงแรงขึ้น นะฮะ สกิล Super Sunflower เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันจะทำให้ยิงแรงขึ้นมันจะคล้ายๆกับสกิล Overflow ตรงนี้เอ้ยมันจะคล้ายๆกับสถานะ Overflow ตรงนี้นะแต่มันต่างกันยังไง สถานะ Overflow เนี่ยมันจะยิงเร็วขึ้นด้วยและแรงขึ้นด้วยแต่ Super Sunflower อ่ะ มันจะยิงแรงขึ้นอย่างเดียวไม่เร็วขึ้นแค่แรงขึ้นเฉยๆอันนี้คือข้อแตกต่างของ Super Sunflower กับสถานะ Overflow อย่างที่บอก นะฮะก็จบแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ หวังว่าไม่รู้จะงงกันหรือเปล่านะที่อธิบายเข้าไปเนี่ยแต่ก็โอเคหวังว่าคงจะเข้าใจนะฮะแล้วก็อีกอย่างนึง ลืมอธิบาย เห็นไหมว่าบรรทัดสุดท้ายเนี่ยเขาเขียนว่าอะไร ในหลายๆ skill ตรงนี้มันจะเขาเขียนว่า เนี่ย เมื่อโจมตีถูกเป้าหมายจะฟื้นฟูจิตแห่งฮงมุน20จิตแห่งฮงมุนคืออะไร จิตแห่งฮงมุนก็คือ มันเป็นเหมือนสิ่งที่เราต้องเก็บสะสมอะ เก็บสะสมจนเต็ม max เมื่อไหร่เนี่ยจนครบเมื่อไหร่เนี่ยเราจะสามารถใช้ skill ได้ skill อะไร skill นี้ ผึ้งทองคำเนี่ยเห็นปะเงื่อนไขการใช้เขาเขียนว่าเมื่อชาร์จจิตแห่งฮงมุนศูนย์โอ้ย ขอโทษออกเสียงยากมากฮงมุนอะไร เหมือนลิ้นมันพันกันพอพูดคำว่าฮงมุนนะฮะก็คือว่าถ้าเราสะสมจิตแห่งฮงมุนครบเต็ม max เนี่ยนะ เราจะสามารถใช้ skill นี้ได้นั่นเองแต่ตอนนี้มันยังใช้ไม่ได้ไง มันยัง patch นี้มันยังใช้ไม่ได้นะฮะก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะฮะถ้าโอกาสหน้ามีอะไรดีๆเนี่ยก็จะนำมาแบ่งปันกันเช่นนี้อีกเนาะก็พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะเล่นเกมมาให้สนุกนะฮะอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วยบ๊ายบาย